หยุดเดี๋ยวนี้นะอีบ้า ทำฉันตกใจจนหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วคิดจะหนีเหรอวะ
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันทำให้คุณตกใจจนหมุนติ้วๆอ่ะคือถ้าฉันไม่บีบแตรแบบนั้นแล้วคุณจะรู้เหรอคะว่ารถมาข้างหลังอ่ะ
ไม่ต้องพูดมากจ่ายค่าทำขวัญมา
โอ้โหคุณคุณช่วยมีเหตุผลหน่อยสิอีกอย่างอ่ะฉันเองก็ไม่มีเงินด้วยอ่ะ
ไม่มีเงินงั้นเหรอ งั้นก็เอารถคันนี้มา มาเลยลงไป
เออ เออขอร้องนะคุณอย่าเอารถฉันไปเลยนะ
ไม่ต้องพูดมากถ้ายังไม่หยุดพูดอ่ะฉันจะใช้กำลังแล้วนะไปจะไปไหนก็ไป <laughs> รถสภาพดีๆแบบเนี้ยเอาไปขายต่อดีกว่าเว้ย ฮัลโหล my friend คืนนี้เจอกันที่เดิมนะเว้ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยคุณครับ หัวเราะทำไมล่ะครับมันมีอะไรน่ายินดีขนาดนั้นเหรอครับ
ร้องไห้
อ๋อร้องไห้อยู่เหรอเออ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับร้องไห้ทำไมครับ
คืออย่างนี้ค่ะเมื่อกี้ ฉันอยู่ตรงนู้นอะเขาขโมยรถฉันไปอะ มอไซค์ไปเลยอะค่ะ
ฮะ บนโลกนี้มีคนหน้าด้านแบบนั้นด้วยเหรอครับ ผมน่ะโคตรเกลียดเลยไอ้พวกที่เอาเปรียบคนและรังแกคนแบบเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณไปนั่งรอตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดี หยุด
นี่คุณหมายถึงฉันเหรอ คุณเรียกฉันหยุดรถทำไมอ่ะมีอะไรวะ
คุณไปได้รถคันนี้มาจากที่ใด
ฉันไปได้รถคันนี้มาจากไหนอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบวะ
เกี่ยวสิวะก็มันเป็นรถกู
รถคันนี้จะเป็นของคุณได้ไงฉันเพิ่งไปเอามาจากคนอื่นเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อนี่ยังจะแถต่ออีกเหรอ แน่จริงก็ลองแถต่ออีกทีสิแต่บอกไว้ก่อนแล้วเนี่ยผมเนี่ยได้แจ้งความรถหายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว รอเจอตำรวจได้เลย <laughs>
เออ พี่ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่จมูกโตสุดหล่อ คือฉันไม่รู้ว่ารถคันนี้มันเป็นของคุณอะถ้ารถคันนี้มันเป็นของคุณจริงๆอะฉันคืนให้คุณได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันน่ะไม่รู้ว่านางนั่นมันขโมยรถคุณไปอะ เออ อย่าให้เรื่องนี้ถึงตำรวจได้ไหมอะ
ไม่มีทางเตรียมตัวไปนอนกินข้าวแดงในคุกได้เลย
อย่านะคะได้โปรดหรือ เราพอจะมีวิธีแก้ไขวิธีอื่นไหมคะเอาแบบที่ไม่เรียกตำรวจอะ
วิธีอื่นงั้นเหรอได้ดิก็จ่ายเงินมา
เท่าไหร่คะ
หมื่นนึง
ฮะหมื่นนึงเลยเหรอพี่ พี่สุดหล่อจมูกโตจ๋าลดให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ยังจะกล้าต่ออีกเหรอจะจ่ายหรือไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายอ่ะผมโทรเรียกตำรวจจริงๆนะ
เออจะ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 จ่ายจ่ายพี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้นะคะ
เกือบสะบัดแล้วนะเมื่อกี้นะ
นี่ค่ะหมื่นหนึ่งพอดีเลย เออ พี่จมูกโตคะ ไหนๆฉันก็จ่ายเงินค่ารถไปแล้วอะมอไซค์คันนี้ฉันขอขี่กลับบ้านได้ไหมคะ
ยัง ยัง ยังไม่ไปอีก
เออไปไปไปค่ะ
คุณครับ นี่ครับมอไซค์ของคุณ
อุ๊ย ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ ส่วนนี้เป็นเงินค่าเสียหายที่ยายนั่นให้เอามาให้คุณครับ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่ฉันได้มอไซค์คืนน่ะฉันก็ดีใจมากแล้วค่ะ
คุณรับไว้เถอะครับไหนๆเขาก็ให้มาแล้วถ้าคุณไม่รับไว้เนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมขอตังค์ก่อนนะครับ
ตัวค่ะ
อ๋อผมขอตัวก่อนนะครับ